โอเคครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับอาร์ตริมเลนะครับผมวันนี้อยู่กับเจ้าคาวาซากิ ER6N ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม คันนี้ก็รถบ้านสภาพสวยเดิมๆครับผมเดี๋ยวเราจะพาชมรอบคันนะครับ โอเคเดี๋ยวจะพาชมจากด้านหน้านะครับผม คันนี้ก็จะเป็นมาเดิมๆนะครับผมได้เป็นท่อเดิมนะครับผม ท้าย พับนะครับผมแต่อันนี้พับไม่ได้นะครับ โอเคแล้วก็ไล่มาฝั่งข้างหน้านะครับ ของแต่งก็จะมีกระจกปลายแฮนด์ให้นะครับผม ที่เหลือก็เป็นเดิมๆเลยสีขาวนวล สวยงามมีมือคลัตช์มาให้นะครับผมคันนี้เป็นมือคลัตช์ของ ซี เอ็น ซี ครับผม
ซี ซี ซิ่ง
โอเคเดี๋ยวเราจะพาชมหน้าใหม่นะครับผม
สามหม้อน้ำอ่ะ เดี๋ยวช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย
คันนี้มาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมเดี๋ยวจะพาฟังเสียงเครื่องนะครับ อันนี้เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับผมเสียงท่อเดิม น้ำมันหมดนะครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวรายละเอียดคันนี้ผมก็จะแจ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก่อนออกผมก็เปลี่ยนถ่ายสวิตช์ของเหลวให้ เรียบร้อยก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อเซลล์ออนไลน์หรือเข้ามาชมหน้าร้านได้นะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ